เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Just Warm Up Channel นะครับ กลับมาเจอผู้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ ทำไมถึงเล่นเกมนี้น่ะเหรอ วันนั้นไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับ หลานชวน เราเลยมาแอบซุ่มซ้อมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสียฟอร์มนะครับ แต่ด้วยประสบการณ์การเล่นเกมมาหลายปีของเรานะครับ เราไม่ไก่กาแน่นอนครับ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามากับคู่หูนะครับ คู่หูเดนตาย อิงทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
อ่า นะครับงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเกมครับ เราต้องมีเขาเรียกว่าด้วยความโหดของเราไงเวลาเราฆ่าคนอื่นได้หรือว่ายิงเขาล้มอ่ะเราต้องมีคำขิงหน่อยอิงรู้จักคำขิงไหมไม่ใช่น้ำขิงนะ
คำขิงว่าอะไรจิงเจอร์เหรอ
ไม่ใช่อะอย่างสมมติว่าเรายิงเขาตายได้อ่ะเขานอนแอ้งแมงแล้วลูกเพ่อิงต้องบอกแบบนี้นะว่ายิงเขายิงเขาตายอ่ะเข้าใจไหม
เขานอน เขานอนแองแมงนะลูกพี่
เออจำไว้อ่ะพูดดิ
เขานอนแองแมงครับลูกพี่
เออถ้าเขาล้มอ่ะ
ขาดหรอ
เขาออนหนึ่งเขาออนหนึ่งโอเคนะง่ายๆ
ฮะเขาออนหนึ่ง
เออถ้าเกิดยิงล้มเขาออนหนึ่งเขาออนเขาออนไงล้มไง
เขาออน อ๋อ
เออถ้ายิงตายเอ้ยบอกว่าอะไร
เขานอนแองแมงแล้วลูกพี่ทำไมมันนานจังวะ
เอ อโอเคปะ
ทำไมต้องพูดอะไรนานขนาดนั้น
เราเข้าเกมครับเราเข้าเกมครับไหนดูหน้าอิงหน่อยดิ ไม่อิงหน้าตาเหมือนพี่เลยวะอ๋อเราเป็นฝาแฝดกันเอง
ตัวปี
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งเล่นนะเราแต่งตัวแบบ minimal minimal
ทำไมที่อุ่นอยู่ชุดนั้นวะ
เล่นจบถึงหนึ่งตาก็มีชุดใหม่มาให้
แล้วไม่อุ่นอยู่ชุดนั้นอ่ะ
เราจะไปลงไหนกันดีล่ะอ๋อเราตามเขาไปตามคนชื่องอแงครับ
อ๋อ
รอยเขาโดดก่อนเราตามเขาไป
อ้าวทำไมอยู่ดีผัวตายแล้วล่ะ
เอาออกจากเกมมั้ง
What?
เฮ้ยสามคนเราก็อยู่ได้ตามไป
อ้าวกดผิดเอาอยู่ดีทำไมลงไปแล้วล่ะ
ก็ติดตามเขาอยู่เขาโดดเราโดดตามไงอิงนี่ทำตัวงงอายเขาไปได้ถ้ายิงตายบอกว่า
โอเคโอเค เขานอนแดงแมงแล้วครับทุกพี่
<laughs>
อายเขาไหมล่ะเพื่อนร่วมทีมสงสารว่ะ
อย่างหาดีมากแล้วถ้าล้มอ่ะเขาเขาออนนะครับลูกพี่อย่าลืมนะเขาเขาเขาออนหนึ่งเอออย่ามาสอนนี่วิ่งเป็น
เขาอ่อนหนึ่ง เฮ้ยเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยล่ะ
ใช่เราไม่มีอะไรเลยเราตัวเปล่าของน้อยจังวะอย่างนี้เราจะได้ขิงเขาไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราโดนขิงนะ
สงสารเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างหลังระวังหลังอยู่
อืม
เอ้ยมีรถมอไซค์จอดอยู่ตรงนั้นหนึ่งคันรถใครวะ
ไม่รู้รถว่าง
รถว่างเปล่า
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนยังไม่มีใครมา เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
ทำไมเองไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย
เพื่อนไม่ได้เปิดไมค์มั้ง ยิงลองทักเขาดิ
อะไร
วิ
โอ้หลังเข้า
ใครโดนยิงใครโดนยิง
โอ้ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ไกลว่ะ
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
เฮ้ยนี่นี่ เขาออนหนึ่งเขาออนหนึ่ง แองแมงครับลูกเพ่
หายไปเลยแล้ววะ
แองแมงแล้วครับ เฮ้ยพี่เสียเลือดนี่หว่า
กดใช้อันนั้นดิ bandage
จะใช้ยาที่ยา เฮ้ยพี่ใช้เป็นเว้ย ไม่ต้องห่วงพี่หรอก
สงสารเพื่อนร่วมทีมค่ะ
สงสารทำไม เขาได้เราเหมือนถูกหวย
หวยเหรอวะ
อืม
เหมือนกันเหมือนกัน พอเล่นเป็นทีมแล้วแยกเสียงวิ่ง ไม่ออก อ๋อเห็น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 
เขาออนหนึ่งเขาออนหนึ่ง
ล้มครับ
เรียบร้อย
ยอตัว
ขวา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  สามสิบสามสิบ
ใครมา นู่นเหรอวะ
อยู่นั่นน่ะหลังหลังหินหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเฮือ
ยิงโดนเหรอ ไหน อิงล้มเหรอ
อิงคิวไปแล้ว
อ๋อ
อู้เต็ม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 
เยอะเหรอ
อยู่ตรงฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่กำลังโดนยิง
ไหนวะ หลังอิงนู่นน่ะ
ตายสองเรียบร้อย
อือหือ สุดยอดอิงไม่ยอมพูดอ่ะอิง
เหลือคนนึงเหลือคนนึง
อิงต้องพูดอิงไม่พูดอ่ะอิง
ลืมต้องพูดอะไรวะ
ผิดคอนเซ็ปต์ต้องพูดดิ
<laughs> ลืมแล้วต้องเข้าวงหรือเปล่า อยู่ไหนวะเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เหรอ
เพื่อนล้มเพื่อนล้มล้มหาก่อน
อยู่นู่น
จุ่มเพื่อน
อุ้ยล่วงเลย
โอ้ อยู่ไหนวะ
หลังหลังหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
กล่องไหนครับผม
กล่องเสาไฟฟ้า เสา
เนี่ยเหรอ
เสาสปอตไลท์เห็นไหม
โอ้เห็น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 เออยิงไม่ทันวะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหพี่อุ่นแทนที่จะบอก
ลุยเลยตรงตรงไหนก็ได้ที่คนไม่ชุม
<laughs>
ตามไป ไปด้วยกัน ไปด้วยไกล
อุ้ยหนาวอ่ะ
ใช่สิ ลมตีหน้าเลยเนี่ย ว้า
ไม่ใช่โว้ย
สุดยอด
หมายถึงหนาวในชีวิตจริงเนี่ย
สดชื่นว่ะ
โอ้ยหนาว
ปุ๊บ
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยใครโดน ใครโดน
ยิงอะไรครับ ใครยิงอะไรครับผม
นึกว่าใครโดนรอบโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยใครน่ะเอาเพื่อนเราตกใจหมดเลย มอง ไม่มีเพื่อนลงไปแล้ว
เฮ้ยนี่มันถิ่นเราเว้ย เราไม่ต้องกลัว
อิงปลดล็อกตัวละครแล้วหน้าตายังเหมือนที่อุ่นอยู่ปะวะ
ไม่รู้สิ มาอิงอย่างหน้าเหมือนพี่เหรอ
อ้าว ไม่ <laughs> ฟังแล้วน่ากลัวยังไง
ซุ่มซ้อม ซุ่มซ้อม เราต้องไป ไปเล่นกับหลาน ให้หลานเห็นความสามารถของเรา
หลานบอกทำไม ทำไมอากาศจุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงดิ
Hello.
โอ้ล้มล่ะ
เรียบร้อย
ตกใจหมดเลยใครวิ่งผ่านหน้าอะไรวะ
มันล้มไปแล้วพี่
ไม่มีคนยิงด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องนอนแองแมงสิวะ พูดมั่วไปเรื่อยเปื่อยเอ๊ะ
เอ้
ใคร ใคร ใคร
ยเดี๋ยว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 
ใคร
ข้างหลังไอ้อุ่นน่ะไม่ยิงอ่ะ
ไหนอะ
วิ่งไปแล้วน่ะ
ไหนวะ
สองสี่ศูนย์
ขึ้นบนบ้านเหรอ
ข้างนอกเนี่ยวิ่งอยู่หลังกล่องไปตึกนู้นแล้วตึกนู้นแล้วเห็นยัง
อ๋อ
เฮ้ยเข้าบ้านไปแล้วอ่ะ หลังบ้านหลังบ้าน
เว้ยเว้ยหลายคนนะเยอะนะเยอะนะ
ระวังระวัง ไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นตรงไหนบอกตำแหน่งนะครับผม
ยิง สามร้อยสามสิบ
โอ้โอ้โอ้ อย่ามา
กระสุนจะหมด
เฮ้ยตรงนั้นอะไรมอไซค์เหรอ ใช่
ยังไม่ได้สังหารใครเลย
มอไซค์ครับผมหนาวอ่ะหน้าอะไรอ่ะ
วิ เอ้า
เออหนาว
เอ้าทำไมมันมันไม่ตายอ่ะตายเหรอ
มันไม่ตายด้วยเหรอ
ตีแม่งเลยนี่นะมันแหลกเหรอวะมันแหลกแล้วเราแหลกวะ กระสุนหมดจ้า พี่ไม่มีปืนเลยวะต้องหาปืนก่อน
ล้มล้มตาย
อะไรวะพี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย อุ๊ย
มีอีกไหม
เรียบร้อย เรียบร้อย
Oh yeah.
อันนี้นี่คืออะไรโหนลงไปได้เหรอใช่จริงๆด้วยวะ
ใช่ ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยปืนหมด
ไม่สนไม่กดเล่น
ปืนหมด
อ่ะตรงนี้เราอยู่ในวงอยู่แล้วนี่ ยูอุ่นมาตรงนี้ดิ มีกระสุนอยู่
พี่หาอยู่
ทำไมกระเป๋าอิงเต็มอยากได้เม็ดคีดอะครับ อ๋อกระเป๋าเล็ก
อุ๊ย ใครยิงใครวะ ร้อย
อ่ะใส่ดอทได้ด้วยแฮะ อะไรนี่
เรียบร้อย แองแมงกับลูกเพ่
เก็บอย่างอื่นได้ไหมครับ
เฮ้ยเจอคนเจอคนนึง
โอ้โอ้ เพื่อนล้มเหรอเอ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 อหลังเข้านี่หว่า โอ้โอ้แป๊บร่วงแล้ว
สองคนสองคน
ขอตำแหน่งด้วยครับผม
เรียบร้อย
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นสองสี่ศูนย์
พี่ต้องไปอยู่เนี่ย
สองสี่ศูนย์สองห้าห้าแล้วเนี่ยอยู่หลังรถ
อ่ะล่วงไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้สองแปดห้า
อุ้ยอุ้ย อิงสองห้าศูนย์คนเยอะ
สองห้าห้ามีอยู่มั้งแถวนั้นน่ะ
เยอะ ข้างล่าง
ใช่ใช่เห็นคนแล้วเห็น
น่าจะนอกวิถีกระสุนอะ
ยิงยิงอยู่
เหรอ ลงลงเล่นได้ไหม
ตาย อืมดูจากข้างบนง่ายกว่าอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเยอะ มันเยอะ เยอะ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 
อยู่ตรงไหนครับผม
เรียบร้อย มีขึ้นไปทางร้อยห้ามั้ง
เฮ้ย airdrop ลง หล่นทุยผู้ไม่ช้าเฉย
พี่ใช้แท็บเล็ตเล่นยากเลยว่ะ
วิ่งไปจุก คุณเล่นในแท็บเล็ตแล้วเนี่ย
ใช่
ระวังหลังด้วยนะ ระวังระวัง
เรียบร้อย
ของหมดแล้ว
เอาไม่ล่วงได้ไงวะ
เอากระบอกแล้ว
เดี๋ยวดักไว้ดักไว้ ดักไม่ให้มา
ร้อยหกห้า มังวิ่ง
อืม เฮ้ยสองคนด้านนู้นเอง
ขอเลขด้วยครับ เลขโทรศัพท์
สุดสุดสุด
โอ้ยกดผิดกดผิดโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เรียบร้อย
หลังเข้าหลังเข้าก็คืออะ ไหนวะ
เรียบร้อย เก็บเรียบ โอ้ย หืม เดี๋ยวเข้าข้างหลังกันน้อง
เขต ขอบ
ร้อยล่วงล่วง
Ho, ho, ho!
อ้าว airdrop กิ้งกุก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 
airdrop กิ้ง โอ้โอ้
ไปไหนน้อง
โอ้ โอ้ โอ้ยิงใหญ่เลยอย่าเอากระสุนหมด เงียบ เรียบร้อย
มี airdrop ด้วยว่ะ
อยู่มันเนินน่าจะดีกว่ามั้ง
พี่เอา airdrop ก่อน ไม่ต้องห่วงฉัน
มาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ตรงไหนยิงวะ โอ้โห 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 พี่ได้ของดีว่ะ หมดละ พี่เคลียร์หมดละ
อืมหมายถึงเคลียร์ของเหรอคือด้วยหมดแล้วใช่
เคลียร์คนดิ
อ้าวเหรอ
พี่เป็นหน่วยพิเศษเว้ย
อืม หึเสียงคนวิ่ง
ไหน ไหนวะ
เพื่อนยิงไปแล้วมั้งครับผม
เห็นแล้ว
ตาคาเหม็นไม่หยุดเลย
เรียบร้อย แตก ใครเข้าพี่ เอ้ยวิ่งตุ้ย ใครเข้าใกล้พี่แตกกูละ
airdrop มา
เอาเจอคนหนึ่งแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่แย่
<laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้
<laughs> วิ
อะไรจะขนาดนั้
ว
น
บอกแล้ว เราต้องไม่อายหลาน
Hit the road, Jack. What you say?